105หัวใจเศรษฐี
สวัสดีนะคะดร.บัณฑิตคะ
สวัสดีครับคุณวรวีครับ
ค่ะแหมวันนี้ก็เข้าเทรนด์เหมือนกันนะคะดร.บัณฑิตเพราะว่าเวลาสิ้นปีเนี่ยเขาก็จะแบบมองไปข้างหน้ามองย้อนกลับไปข้างหลังดร.บัณฑิตก็มีบทความนะคะว่าเอ๊ะมองย้อนกลับไปเศรษฐกิจโลกในปีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
คือเท่าที่ดูเนี่ยมัน คล้ายๆกับมีสองอารมณ์นะ
ค่ะ
มีทั้งที่ผมคิดว่าน่าชื่นชมแล้วก็มีที่คิดว่า น่าผิดหวังนะ
อืม
ในเศรษฐกิจโลกปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเมื่อเทียบกับที่เราประเมินกันแล้วก็คิดกันตั้งแต่ตอนต้นปีเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีทั้งส่วนที่เราพอใจมากเลยแล้วก็
ค่ะ
คล้ายๆกับดีใจอ่ะก็คือมัน
อ่า
เกินความคาดหมาย แต่ก็มีหลายอย่างที่ดูแล้วมันน่าผิดหวังก็คือมันไม่ได้ออกมา <laughs> อย่างที่ประเมินไว้ หรืออย่างที่อยากจะเห็นนะครับก็ออกมาในแนวเนี้ยอยู่ที่สองอารมณ์ผสมกัน
ค่ะ
แต่อย่างน้อยมันก็ยังขยายตัวนะมันก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะก็เพราะว่าตอนจะเข้าสู่ปีกระต่ายเนี่ยดิฉันก็จำได้คือตอนนั้นเราผ่านพ้นโควิดมาเนาะทุกคนก็แบบตั้งความหวังเดี๋ยวจะเปิดประตูรับนักท่องเที่ยวจีนนู่นนี่นั่น
ใช่
แต่ว่า พอไปดูแล้วมองย้อนกลับไปแหมทำไมมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดไว้นะคะเอาเรื่องที่ผิดหวังก่อนแล้วกันนะคะดร.บัณฑิต
ใช่ใช่ใช่ ก็คือถ้าดูในแง่ของภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งโลกนะเศรษฐกิจโลกเนี่ย ผมคิดว่าที่น่าผิดหวังมากๆก็คือไอ้การขยายตัวปีนี้เนี่ยทำได้ต่ำกว่าที่คิดเอาไว้ คืออย่างที่คุณวรวีคุยไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือช่วงปีที่แล้วต้นปีเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะไปได้ดีนะ เพราะว่ามีปัจจัยสนับสนุนหลายอย่างทั้งในเรื่องของ จีนเปิดประเทศนะ ในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่จะเข้ามาเป็นตัวช่วย
ค่ะ
แล้วก็คือ แต่หลายเรื่องดูแล้วค่อนข้างที่จะน่าที่จะก็คืออะไรล่ะ ที่จะกระตุ้นการ ตัวเศรษฐกิจได้มากกว่าที่เรามีอยู่ในช่วงโควิด ทั้งในเรื่องมาตรการของภาครัฐนะที่จะเข้ามาใช้จ่าย ทั้งในเรื่องของไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรดี ภาคธุรกิจกับภาคประชาชนที่ช่วงโควิดไม่ได้ใช้ตังค์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยเก็บเอาไว้ก็คิดว่าคงจะประเภทอะไรเอาคืนมั้งช่วงปีนี้จะคงจะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้จ่ายกันเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องจีน
อ่า ค่ะ
แต่ว่าผลที่ออกมาก็คือทั้ง3เรื่องนี้มันไม่ได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจจริงๆตัวเลขที่ล่าสุดที่ออกมาจาก IMF เนี่ยก็ประเมินว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้ น่าจะขยายตัวได้ประมาณสัก 3% นะ ต่ำกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วขยายตัวได้ตั้ง
ค่ะ
3.5 นั้นแทนที่มันจะดีขึ้นนะ <laughs> จาก 3.5 เนี่ยมันกลายเป็นลดลงเหลือ 3นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลายๆอย่างที่เราคิดว่ามันจะดีมันก็ไม่ได้ออกมาจริงจัง ซึ่งประเด็นหลักเลยผมคิดว่ามันอยู่ที่ปัญหาทั้งเรื่องของไอ้ตัวโครงสร้างนะ ก็คือเรื่องการ ไอ้เรื่องของไอ้ตัวภูมิศาสตร์การเมืองเนี่ยแหละ เรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศแล้วก็มีผลกระทบไปสู่เศรษฐกิจโลกเนี่ยมีความแตกแยกกันมากขึ้น แบ่งกันเป็นค่ายเป็นขั้วแล้วก็ค้าขายกันเองมากขึ้น ไอ้กีดกันการค้าขายข้ามกลุ่มหรือข้ามประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นสหรัฐกับจีนเนี่ยจะชัดเจนเลย
อืม
มันก็เลยทำให้โมเมนตัมการเติบโตมันถูกดึงกลับนะโดยปัจจัยเหล่านี้
ค่ะ
ขณะเดียวกันทางด้านนโยบายทางเฟดก็ไปต่อด้วยการขึ้นดอกเบี้ยนะ มันก็เลยทำให้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ลดเงินเฟ้อแต่ว่ามันก็ดึงกลับไอ้การใช้จ่าย
ค่ะ
แล้วก็ภาครัฐบาลเองในหลายประเทศก็ไม่ได้ออกมากระตุ้นอย่างที่เราคาดกันไว้
อืม
เพราะปัญหาหนี้นะหนี้สาธารณะที่สูงเช่นสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้ตัวเศรษฐกิจโลกไม่ได้พุ่งทะยานอย่างที่เราคาดไว้ แล้วก็ขยายตัวประมาณสัก 3% อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งแรกเลยที่รู้สึกว่าผิดหวังปีนี้แทนที่จะดีกว่าปีก่อนหน้ากับขยายตัวได้ต่ำนะครับ ส่วนเรื่องที่สองที่ผิดหวังก็คือเรื่องเศรษฐกิจจีนนะอย่างที่เราคุยกันเนี่ยประเทศไทยก็หวังให้จีนเป็นตัวช่วยกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมครับแล้วจำได้ไหมก็มีมาตรการ zero โควิดอะ แล้วก็เริ่มที่จะผ่อนคลายเรื่องเหล่านี้ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยคล้ายๆกับพุ่งทะยานนะทั้งการใช้จ่ายในประเทศการส่งออกการผลิตเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นตัวที่จะเข้ามาสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก แต่ที่ไหนได้พอเศรษฐกิจจีนเริ่มเปิดประเทศจริงๆเนี่ยไอ้โมเมนตัมของการใช้จ่ายในประเทศจีนมันไม่ได้ออกมาค่อนข้างที่จะเข้มแข็งอย่างที่เราคาดนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของไอ้ความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจแล้วก็ภาคประชาชนจีนเอง ที่ถูกกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างที่จีนมีอยู่ และปัญหานี้ก็ไม่ได้มีการไม่มีความชัดเจนว่ารัฐบาลจีนจะเข้ามาแก้ไขยังไง ที่เราเคยคุยกันนะครับมีอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องของตัวปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ในเรื่องของภาระหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่น
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันพอมันไม่ชัดเจนแล้วมันก็เลยทำให้ไอ้โมเมนตัมของการใช้จ่ายที่ไม่ควรจะมีเนี่ย มันถูกกระทบและไอ้ความไม่ชัดเจนด้านนโยบายว่าจะเข้ามาแก้ยังไงเนี่ย ผมจำได้ว่ามันมีข่าวต่อเนื่องทั้งปีเลยนะปีนี้ มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจจีนปีนี้ไม่ได้กระเตื้องหรือไม่ได้พุ่งทะยานอย่างที่ควรจะมี ส่วนเรื่องที่สามที่ผมคิดว่าผิดหวังก็คือเรื่องของสงครามเนี่ยแหละ คือภูมิศาสตร์การเมืองก็กระทบทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างประเทศ แล้วก็เกิดสงครามในกรณีของรัสเซียยูเครนถ้าเราจำได้ตอนต้นปีเราก็หวังว่าปีนี้สงครามน่าที่จะ คล้ายๆกับมีทางออกนะสามารถที่จะคล้ายๆกับหาทางออกได้แล้วก็ยุติได้ ซึ่งมันจะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้มากขึ้น แต่ที่ไหนได้สงครามกับยืดเยื้อและภูมิศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศก็มี
ค่ะ มีเพิ่มอีก ค่ะ ค่ะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะได้ยินค่ะดรบัณฑิตบอกว่าไม่ใช่สงครามยังไม่เลิกนะมีเพิ่มมาอีกจุดด้วยนะคะกับฮามาส
ใช่ใช่เนี่ยก็กำลังจะพูดประโยคต่อไปเลยว่าไม่เลิกยังมีเพิ่มอีกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้ไอ้ผลกระทบต่อไอ้ความขัดแย้งนี่ก็เลยส่งผลกระทบต่อการผลิตแล้วก็
ค่ะ
การค้าขายในเศรษฐกิจโลกมากขึ้นที่สำคัญที่สุดก็คือราคาน้ำมันนะ แล้วก็
อืม
มีการเข้ามาร่วมผสมลงของกลุ่ม
อืม
OPEC Plus จำได้ไหมฮะที่พยายามจะใช้การรวมตัวกันตรึงราคาน้ำมันให้อยู่ในเกณฑ์สูง
ค่ะ ลดราคา
80-90 เนี่ยมันก็เลยทำให้การฟื้นตัวมีข้อจำกัด แล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งผ่านไปสู่การเติบโต ที่เราอยากจะเห็นได้ แต่ผมคิดว่าตัวภูมิศาสตร์การเมืองเนี่ยปีนี้มันได้แสดงนะว่ามันคงจะไม่จบง่ายๆมันคงจะลากยาวแล้วก็จะเป็นปัจจัยที่จะดึงกลับ
อืม
ความรู้สึกที่ดีต่างๆในเศรษฐกิจโลกเพราะมันคือความแตกแยกของประเทศนะครับ อย่างตัวอย่างล่าสุดที่เขียนในบทความ ก็คือว่า เขามีการสำรวจความเห็นของ CEO นะประมาณ130 ประเภทธุรกิจทั่วโลกเลยนะ ทำโดยสถาบัน Oxford Economics แล้วก็ประมาณ 2 ใน
ค่ะ
5 ของ CEO ที่ให้ความเห็นเนี่ยบอกตรงๆออกมาเลยว่า ไอ้เรื่องความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่กระทบตะวันออกกลางอยู่ตอนนี้ เขาคิดว่าน่าจะเป็นความเสี่ยงสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกในช่วง2
ค่ะ
ปีข้างหน้า
อืม
อันนี้มันก็เลยชัดเจนเลยว่าเรากำลังอยู่ในโลก
อืมค่ะ
เศรษฐกิจที่ภาวะแวดล้อมเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยเหมือนกับสมัยก่อน
ค่ะ
ไอ้คำว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยมันก็ตอนนี้ก็ม
อ่า
ีน้อยลงนะเพราะประเทศมันรู้สึกว่ามันมีข้อห้ามในการค้าขายมาก
ค่ะค่ะ
งั้นส่วนเหล่านี้ผสมผสานกันมันก็เลยทำให้โมเมนตัมของเศรษฐกิจโลกนะไม่ออกมาอย่างที่เราหวังกันเมื่อตอนต้นปี ขยายตัวได้ประมาณ 3% นะจากปีก่อนหน้า
ค่ะ
3.5 เนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นที่ผิดหวัง ก็3เรื่องครับคุณบรวีครับก็คือเรื่องหนึ่งขยายตัวได้ไม่เยอะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือตัวเศรษฐกิจจีนก็ไม่ได้ออกมาอย่างที่เราหวัง อันที่สามเรื่องของภูมิศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมันก็ยิ่งจะเป็นปัจจัย
ค่ะ
ที่จะสร้างข้อจำกัด ให้กับเศรษฐกิจโลกมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันไม่มีแนวโน้มที่จะประคองตัวเลยนะ เนี่ยไปตัวปัญหามันมีแนวโน้มที่จะกระจายมากขึ้นตอนนี้ก็มีเขาเรียกว่าจุดฮอตสปอตหลายหลายจุดเลยนะ ที่มันสามารถมีศักยภาพที่จะพัฒนาออกมาเป็นไอ้ความขัดแย้งที่เปิดเผยได้ครับ อันนี้คือความผิดหวังครับ
แหม ค่ะเอ๊ะเดี๋ยวจะมองปีกระต่ายโอ้โหหดหู่เกินไปดร.บัณฑิตมองแบบเรื่องเรามองเรื่องคอนไปแล้วไปดูเรื่องโปรมันบ้างนะคะว่ามีอะไรที่มันออกมาดีดีบ้างคะสำหรับปี 2566 นี้นะคะ
คือไม่ได้พูดให้รู้สึกว่าหดหู่นะแต่มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงค่ะ
เพราะว่าใช่ที่เราจำได้ตอนต้นปีที่แล้วเราก็ดูว่ามันน่าจะไปได้ดี แต่นี่มันก็มีส่วนที่ดีนะครับอันนี้ก็คงจะมีอย่างน้อยสองเรื่องที่ผมให้เป็นตัวอย่างไป
อืม ค่ะ
อันแรกก็คือที่เราชมกันมาทั้งปีนะก็คือนโยบายการเงินของสหรัฐที่สามารถเอาเงินเฟ้อลงมาได้เนี่ย ถ้าเราจำได้ช่วงพีคของมันเนี่ยประมาณสักปีที่แล้วมั้ง ประมาณเดือนมิถุนาเนี่ยโตเงินเฟ้ออัตราเงินเฟ้อตั้ง 9% ถูกไหมแล้วเขาต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องเลยนะ
ค่ะ
ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้เนี่ยแล้วล่าสุดเนี่ยเงินเฟ้อก็เป็นขาลง นะครับแล้วก็เฟดก็ไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยมา 2-3 ครั้งแล้วนะอย่างที่เราคุยกัน ตอนวันจันทร์เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเดือนพฤศจิกายนออกมา 3% 3.1% ก็ขยับเข้าเป้า 2% มากขึ้น แต่ที่สำคัญก็คือว่าตัวเงินเฟ้อมันสามารถลงได้ทั้งที่ดอกเบี้ยขึ้นนะ แต่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังไปได้ดีตลาดแรงงานก็ยังไปได้ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าความเป็น ตัวเสถียรภาพของระบบการเงินในอเมริกา ก็ยังดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จของการทำนโยบาย การเงินเลยนะที่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยสามารถที่จะลดอัตราเงินเฟ้อลงได้ตามเป้าในตามเป้าหมายของการทำนโยบาย แล้วก็
ค่ะ
โดยที่ไม่สร้างเงื่อนไขให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยฟุบหรือว่า เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นตัวที่บอกว่าโลกก็เลยผ่อนคลายลงกับเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อ ขณะเดียวกันเศรษฐกิจก็ยังมีโมเมนตัมที่จะไปต่อได้ ผมว่าอันนี้น่าที่จะเป็น สิ่งที่ดูออกมาดีเกินความคาดหมายพูดง่ายๆเพราะถ้าคุณวรวีจำได้ช่วงต้นปีเนี่ยอย่าง IMF เนี่ยยังจำได้เลยก็บอกว่า ประมาณ 30% ของประเทศในโลกเนี่ยในปีนี้จะรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในภาวะถดถอยจำได้ไหมครับ เราก็คิดว่าอเมริกาอาจจะเป็นหนึ่งในประเทศเหล่านี้แต่ที่ไหนออกมาในอเมริกาไตรมาส
อ่าค่ะ มีเหตุผล ค่ะ
3โตมากเลยใช่ไหม แล้วก็เงินเฟ้อก็ลงนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่ดี อีกอันหนึ่งก็มองต่ำไม่ได้ก็คือตัวเศรษฐกิจโลกดีนะตัวเศรษฐกิจโลกเนี่ย เพราะถึงแม้ว่าจะโดน หลายปัจจัยเหลือเกินที่เข้ามารบกวนนะปีนี้นะ
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามเรื่องของตัวภูมิศาสตร์การเมือง เรื่องของความแตกแยกทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
ค่ะ
เรื่องของราคาพลังงานและการเงินเฟ้อที่สูงนะครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ต้องปรับสูงขึ้น เรื่องของเศรษฐกิจจีนนะที่ฟื้นตัวต่ำกว่าเป้า
อืมอืม
แล้วก็มีรวมถึงพวก
ค่ะ
disruption ในเรื่องของภาวะโลกร้อนต่างๆที่เข้ามากระทบการผลิตเนี่ย งั้นถึงแม้ว่าลมแรงปะทะจะมีมาหลายด้านเนี่ยแต่เศรษฐกิจโลกก็สามารถปรับตัวและเข้มแข็งพอที่จะขยายตัวนะ แล้วก็ไม่เข้าสู่เศรษฐกิจถดถอยอย่างที่หลายฝ่ายเคยประเมินไว้เมื่อตอนต้นปี
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าอันเนี้ย
ค่ะ
ก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะขยายตัวต่ำนะแต่เขาก็สามารถประคองตัวได้พอสมควร จากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ถลำเข้าไปใน
ค่ะ
การขยายตัวแบบติดลบอ่ะก็คือเรื่องของ ภาวะถดถอยอันนี้ก็มันก็เลยแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งแล้วก็ความแกร่งของเศรษฐกิจโลกพอสมควรที่จะปรับตัวกับ แรงกระทบต่างๆผมว่ามองไปมองมาอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ออกมาดีนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งจุดที่ออกมาดีสองจุดเนี่ยแล้วก็มีจุดที่ดูแล้วผิดหวังอยู่สองสามเรื่องครับ
ค่ะก็ต้องมันแต่ถ้าย้อนกลับไปคือถ้าจะวัดความเก่งแม้อเมริกานี่ต้องให้เครดิตใครเขาจะร่วมพาวเวลหรือว่าใครเขาที่เขาสามารถ soft landing ได้และเขายิ่งพอไปเทียบกับจีนนะอุตส่าห์ผ่านพ้นอุโมงค์จากโควิดออกมาได้แต่กลับไม่ได้ดีขึ้นนี่ลองดูภาพรวมนี่ต้องให้เครดิตหรือว่าต้องมองอะไรคะสำหรับจีนที่ไม่ดีแต่ว่าสหรัฐกลับ soft landing ได้เนี่ย
ผมคิดว่าไอ้โจทย์เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันมาแบบ ไม่มีใครคาดคิดว่าจะขึ้นมาเร็วแต่กลับไปได้ประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เรามีสถานการณ์
อ๋อ โควิด
การกลับมาค้าขายใหม่ๆหลังโควิดเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็มีข้อจำกัดทางด้านการผลิตใช่ไหมและการส่งมอบของ
ค่ะ
จำได้ไหมระวังค่าระวังเรือสูงขึ้นอะไรต่อหาคนมาทำงานไม่ได้เนี่ยนะมันก็เลยทำให้เงินเฟ้อขึ้นแล้วตอนนั้นต้องยอมรับว่าเฟดเขาก็เดินช้านะในเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ย
อ่าอ่า ขายเรือไม่ดีค่ะ เรือหาไม่ยาก ค่ะ
มันก็เลยทำให้เงินเฟ้อมันพุ่งทะยานขึ้นไปแล้วเข้ามาต้นปีที่แล้วเนี่ยมั้งหรือประมาณสัก
อืม
ปี 2022ประมาณปี 2022ต้นปี2022เนี่ยก็เริ่มที่จะลดดอกเบี้ยลง
มีนาคม 2012ค่ะ
แล้วก็ทำต่อเนื่องมานะครับประมาณ18เดือนเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เงินเฟ้อลงมาได้นะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าไอ้ความพร้อมที่จะทำนโยบาย ที่แรงแล้วก็เร็ว อย่างมีเหตุมีผลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม ค่ะ
และที่เป็นจุดเด่นของธนาคารกลางสหรัฐก็คือไอ้ความการที่เขาสามารถสื่อสารได้กับคนทั่วโลกเลยนะตลาดการเงินเนี่ย
อืม ค่ะ
ว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนี้แล้วเขาวิเคราะห์ยังไงเขาให้เหตุผลยังไงเนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเห็นถึงความสำคัญของการขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ปรับตัวไปพร้อมๆกับมาตรการของเฟด หรือดีไม่ดีปรับตัวล่วงหน้าไปก่อนด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันออกมาได้ผลงานในแง่ของเงินเฟ้อลง แล้วก็ไม่ได้กระทบสร้างความหวั่นไหวให้กับตัวเศรษฐกิจหรือตลาดการเงินมาก อันนี้ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จของการทำหน้าที่ธนาคารกลางเลยนะ ซึ่งผมในฐานะที่อยู่ใน <laughs> งานแบบนี้ด้วยเนี่ยในอดีตเนี่ย งานแบงก์ชาติเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาทำหน้าที่เขาได้ดีนะครับ อาจจะไม่แปลกใจเลยนะถ้าเผื่อมีการให้รางวัลแล้วเขาออกมาเป็นผู้ว่าธนาคารกลางดีเด่น
อืม
ผมคิดว่าผมคงจะไม่แปลกใจเลย
ค่ะ
แต่เขาก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับว่าระมัดระวังไม่ยอมเคลมผลงานนะ คุณวรวีสังเกตไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่เคยบอกคำว่า soft landing เลยนะเราคุยกันเองเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย
เออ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 ค่ะไม่เคยโอ้อวดไม่เคย <laughs> ค่ะ
แต่ ตัวธนาคารกลางเองเนี่ยยังไม่เคยออกมาบอกว่า soft landing แล้วนะเขาก็ให้ตลาดคุยกันไปใช่ไหมครับ
ดีแล้วเออ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วผมคิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วล่ะอย่างน้อยปีนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราดูปีหน้าเนี่ยอันนี้อาจจะมีความกังวลแล้วก็ที่เราคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เมื่อตอนวันจันทร์เนี่ยว่ามีความห่วงใยว่า
ค่ะ
ผลสะสมหรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่ขึ้นไปตั้ง 5% ผลต่อเศรษฐกิจอาจจะยังทำงานอยู่
อืม
และอาจจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวลงปีหน้านะครับ
ค่ะ
และอาจจะชะลอตัวลงมากเลยก็นำไปสู่การให้สัญญาณนะว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยอาจจะปรับตัว
ค่ะ
เป็นขาลง ขึ้นอยู่กับเงินเฟ้อ
ค่ะ
ซึ่งตลาดการเงินก็ไปล่วงหน้าแล้วตอนนี้ใช่ไหมฮะว่า
<laughs> มองว่าลดแน่ <laughs> ค่ะ
ลดแน่จะลดเยอะไหมลดเมื่อไหร่เนี่ยตอนนี้เป็น
เป็นเท่าไหร่
สนุกสนานกันไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ <laughs>
แต่ผมคิดว่ามันจะต้องมีมันจะต้องมีความมั่นใจพอสมควรว่าเงินเฟ้อลง
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ความเสี่ยงสำคัญเลยของการเปลี่ยนทิศทางเนี่ย
ค่ะ
ก็คือถ้าเราทำเร็วไปนะ คือลดดอกเบี้ยเร็วไป
ค่ะ
ไอ้ตัวเงินเฟ้อก็จะกลับมาถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราลดดอกเบี้ยช้าไปยืนนานเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจคล้ายๆกับว่าลงไป
อืม ค่ะ
มากกว่าที่ควรจะเป็นอันนี้มันเป็นการชั่งน้ำหนักที่ต้องอาศัยข้อมูลอาศัยประสบการณ์พอสมควร
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่อย่างที่เราคุยกันเมื่อวันจันทร์เนี่ยผมคิดว่าเฟดคงจะสร้างเงื่อนไขพอสมควรนะก่อนจะปรับลดดอกเบี้ยลงจริงๆเนี่ยปีหน้านะ
ค่ะ
ว่าจะต้องมีอะไรเป็นเงื่อนไขที่ต้องเกิดขึ้นก่อนก็คือพวก
ค่ะ
precondition ต่างๆนะครับซึ่งอันนี้มันจะทำให้เราชัดเจนเลยว่าเฟดเขาคิดยังไงเปลี่ยนทิศทางดอกเบี้ย
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นประเด็น
หมดเวลาค่ะดร.บัณฑิตค่ะขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยว
ยินดีครับยินดีครับแล้วก็ Happy Christmas นะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับ
ค่ะคุยกันใหม่วัน จันทร์ค่ะ ค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
FM 105 Smile Thailand